รื่องของสมุนไพรนะครับไปกันที่จังหวัดลำพูนครับที่จังหวัดลำพูนพัฒนาพื้นที่ตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางนะครับให้เป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบโคกหนองนาโมเดลครับเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแก่ผู้ที่สนใจครับ วันนี้นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้เยี่ยมชมการพัฒนาพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบลที่ตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอป่าซางได้คัดเลือกพื้นที่ของนายเทวินจอมพันธ์เป็นกำนันตำบลน้ำดิบและเป็นเกษตรกรมาจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลบนพื้นที่ทั้งหมด 15 ไร่จำนวน 1 แปลงซึ่งอยู่ระหว่างปรับพื้นที่คาดว่าจะแล้วเสร็จในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประจำตำบลเป็นสถานที่อบรมให้ความรู้เกษตรกรและผู้ที่สนใจเกิดการสร้างงานสร้างรายได้และเป็นการขยายผลเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้โอกาสนี้นะครับได้ร่วมกันหว่านเมล็ดพืชผักสวนครัวสร้างอาหารแก่คนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงได้นำมารับประทานลดรายจ่ายในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ครับ